ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกับผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆเล่น melody นะครับในท่อนคอรัสของเพลงฟ้าร้อง ของวง SOYBAD นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ มีเพื่อนๆได้ขอมาเช่นกันนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีความไพเราะอีกเพลงหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก็ผมก็ชอบด้วยนะครับเคยแกะเล่นแกะร้องอยู่ด้วยนะครับ ในเพลงนี้นะครับก็เล่นอยู่ในคีย์ A major นะครับ A major scale อ่าแต่ว่าฟอร์มการเล่นนะครับอ่าหรือ pattern หรือทางนิ้วการเล่นน่ะจะเล่นอยู่ประมาณสอง pattern นะครับอ่า pattern ที่หนึ่งที่เล่นเยอะที่สุดเลยคืออยู่ใน pattern นี้ อ่าเป็นลักษณะแนวตั้งนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้มีการเสริมมานิดหน่อยครับจะใช้ประมาณเป็นฟอร์มของ pentatonic scale นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ โอเคทีนี้มาเริ่มดูประโยคแรกกันนะครับเริ่มจาก ต่อจากนี้อ่าก็จะไล่จากอ่า G sharp นะครับอ่าสไลด์ไปที่ A อ่าใช้นิ้วหนึ่งนะครับนิ้วชี้ อ่าแล้วก็ A สไลด์ไปที่ B นะครับ ต่อจากนี้ อ่าจะใช้สังเกตคือจะมี target note สามตัวก็คือตัวนี้ A B แล้วก็ G sharp อ่าแต่จะใช้นิ้วชี้ในการเล่นนะครับโดยก่อนที่จะเข้าไปที่ target note ตัวเนี้ยอ่าจะใช้ chromatic สไลด์เข้าไปอ่า อ่าต่อไปนะครับอ่าสไลด์ไปหนึ่งเสียงนะครับจาก A ไป B อ่าก็คือเล่นอยู่ในสเกลนั่นเองแล้วก็อันนี้ chromatic นะครับ อ่า แล้วก็ อ่า ตรงนี้ก็จะเล่นอยู่ในใน pattern นี้นะครับ อ่า ต่อจาก อ่า ประโยคนี้ก็เริ่มด้วยโน้ต E นะครับ สองครั้งนะครับ อ่า จะดีดสลับลงขึ้นหรือจะดีดลงลงก็ได้นะครับ อ่า แล้วแต่ feel คนเล่นเลยนะครับ เพราะว่า อ่า ความเร็วไม่ได้เร็วมากครับ ก็เล่นเอาที่เป็นธรรมชาติของเราแล้วกัน อ่า อ่า แล้วก็นิ้วสามนะครับ มาที่ C sharp นะครับ สายสี่เฟสสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็นิ้วสี่นะครับ ที่โน้ต D อ่า สายสี่เฟสสิบสอง แล้วก็ E อ่า มาที่ตัวเดิมนะครับ สายสามเฟสเก้านะครับ อ่า แล้วก็ อ่า ใช้นิ้วสองนะครับ สไลด์จาก C ไป C sharp อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ ดูประโยครวมนะครับ อ่า จะสไลด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่า A B C sharp ลาทีโด อ่า A นะครับ ใช้นิ้ว ใช้นิ้วสี่ นิ้วก้อยนะครับ เล่นที่สายห้าเฟสสิบสองนะครับ นิ้วหนึ่งนะครับ อ่า สายสี่เฟสเก้า อ่า แล้วก็ดีด B หนึ่งครั้ง สไลด์ไปที่ C sharp นะครับ จากเก้าสไลด์ไปที่สิบเอ็ด อ่า แล้วก็ประโยคต่อไป เพราะไม่มีเธอมากอดเอาไว้ อ่า อ่า ก็เล่น E D แล้วก็ C sharp อ่า ตัวนี้ก็จะสไลด์เหมือนเดิมนะครับ E ตัวนี้ นิ้วหนึ่ง สายสามช่องเก้า D นิ้วสี่ สายสี่ช่องสิบสองนะครับ แล้วก็ C sharp นะครับ อ่า ใช้นิ้วสองนะครับ สไลด์จาก C ไปหาครับ อ่า แล้วก็ อ่า กลับมาที่ pattern เดิมนะครับ พยายามวางมือให้อยู่ในสี่ช่องนี้นะครับ อ่า ให้อยู่ในสี่ช่องนี้ สี่นิ้วนี้ อ่า อ่า อันนี้ก็จะเล่นเป็นอยู่ใน pentatonic scale นะครับ Key A major pentatonic นะครับ A F sharp A B แล้วก็ B สไลด์ไป C sharp อ่า แล้วก็ต่อประโยค ต่อ ต่อโน้ตต่อไปทันทีนะครับ อ่า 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 ประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อประโยคให้ได้นะครับ ก็คือ E แล้วก็ F sharp อ่า ใช้นิ้วหนึ่งกับนิ้วสามนะครับ เฟดสายสาม เฟดเก้าไปเฟดสิบเอ็ดนะครับ อ่า ก็สไลด์มาเหมือนเดิมนะครับ C สไลด์ไป C sharp แล้วก็ อ่า E D C sharp D E อ่า แล้วก็รอบต่อไป อ่า ตรงนี้จะจะเปลี่ยนจากตรงนี้เหมือนจากตอนแรกที่เราเล่นตรงนี้ อ่า จาก A ตัวนี้เราจะมาเล่น A ตัวนี้แทน รอบในรอบที่สอง รอบที่สองนะครับ อ่า เล่น A ที่สายห้าเฟสสิบสอง แล้วก็นิ้วชี้นะครับ นิ้วหนึ่งสไลด์จากสายสองเฟสแปดไปเฟสที่เก้านะครับ อ่า เข้าหา G sharp แล้วก็ อ่า ซ้ำเดิมนะครับ คล้ายๆรอบแรก อ่า แต่ต่อไปจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ต่อไปจะเป็นอย่างนี้ อ่า จะสไลด์กลับมาที่ A นะครับ อ่า จาก จาก C sharp นะครับ สายสี่เฟสสิบเอ็ด อ่า สไลด์กลับไปเลยโดยที่ไม่ต้องดีดนะครับ อ่า อ่า สไลด์กลับไปก่อนแล้วค่อยดีดนะครับ กลับไปที่สายสี่เฟสเจ็ดนะครับ โน้ต A แล้วก็พอสไลด์กลับมาก็ค่อยดีดอีกทีหนึ่ง แล้วก็นิ้วสามนะครับ อ่า อ่า นิ้วสามก็เล่นเริ่มจากนะครับ โน้ต E สไลด์ไป F sharp นะครับ สายห้าเฟสเจ็ด สไลด์ไปเฟสที่เก้า นิ้วหนึ่งมารอครับ สายสี่เฟสเจ็ด โน้ต A แล้วก็ อ่า A A B C sharp อ่า ก็เล่นอยู่ใน pentatonic นะครับ ลาลาทีโด แล้วก็ อ่า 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 ตรงนี้นะครับ A สองรอบนะครับ B ใช้นิ้วสามนะครับ สายสี่เฟสเก้า แล้วก็ C sharp นะครับ อ่า นิ้วสามจากสายสี่เฟสเก้า สไลด์ไปสายสี่เฟสสิบเอ็ด แล้วก็อันนี้จะเล่นขั้นคู่นะครับ แล้วก็ใช้เทคนิค Hybrid Picking นะครับ ก็คือการใช้ pick อ่า อันนี้ อ่า ใช้ pick ผสมกับ อ่า ใช้นิ้วกลางช่วยดีดนะครับ อ่า นิ้ว pick ก็ใช้ดีดสายสามลง ดีดลงที่สายสามนะครับ ส่วนนิ้วกลางเนี่ยก็ดีดขึ้นที่สายสองนะครับ ดีดพร้อมกัน อ่า ตอนแรกเล่นคู่ อ่า คู่สี่นะครับ E E กับ A ก่อน อ่า สายสามอยู่ที่ อ่า สายสามเฟสเก้านะครับ นิ้วชี้กดนะครับ แล้วก็นิ้วกลางนิ้วสองนะครับ อ่า กดที่สายสองเฟสสิบนะครับ อ่า แล้วก็ใช้นิ้วสามนะครับ นิ้วนาง hammer on หลังจากที่ดีดไปแล้วนะครับ hybrid picking ดีดสองสายพร้อมกันไปแล้ว อ่า นิ้วสามก็ตามเข้ามาเป็น hammer on เป็นโน้ตอย่างนี้ อ่า มาเติมที่ F sharp นะครับ สายสามเฟสสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ปล่อยนิ้วออกมา อ่า ปล่อยนิ้วสามออกมานะครับ เอาให้เหลือแค่สองโน้ตนี้เหมือนเดิม อ่า แต่ให้สายสองดังค้างไว้ด้วย อ่า สายสองต้องดังค้างไว้นะครับ อันนี้เป็น อ่า เติมสำเนียงกีตาร์นะครับ ให้มันไพเราะขึ้นนะครับ โดยการใช้ขั้นคู่ อ่า อ่า กลับมาที่ E ฟามี อ่า แล้วก็ อ่า B นะครับ hammer on ไปที่ C sharp อ่า สายสี่นะครับ เฟสเก้ากับเฟสสิบเอ็ด แล้วก็กลับมาที่ B นะครับ แล้วก็กลับมาที่ A แล้วก็ อ่า A อีกทีหนึ่งแล้วก็ ไอ้ ไอ้ตรงนี้จะต้องเร็วหน่อยนะครับ ใช้นิ้วหนึ่งจะต้อง จะต้องวิ่งเร็วๆหน่อย อ่า ก็คือดีดสายสามนะครับ A แล้วก็สายสามเฟสที่ เฟสที่หกนะครับ อ่า ดีด C sharp ดันขึ้นครึ่งเสียงนะครับ เป็นโน้ต D อ่า ดันขึ้นหรือดันลงก็ได้นะครับ แล้ว แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดนะครับ ว่า อ่า เพื่อนๆถนัด feel แบบไหนนะครับ ก็ดันได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะดันลงให้ดู กับดันขึ้น อ่า ฝึกดัน อันนี้ก็เป็นการฝึกดันสายได้นะครับ ดันสายครึ่งเสียงจาก C sharp ไป D อ่า แล้วก็บล็อกสาย อ่า ย้ายสายอื่นที่ไม่ต้องการให้มันดังนะครับ อ่า ย้ายสายอื่นรบกวนนะครับ แล้วก็ A สองรอบนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ก็เล่นเป็นขั้นคู่ครับ คู่ perfect นะครับ อ่า คู่สี่นะครับ อ่า ต้องการให้มันได้อย่างเงี้ย แต่เล่นตัวนี้เปล่าๆมันแห้งเกินไป ก็เลยผมก็เลยเติมตัว E อ่ากับ F sharp มาด้วย อ่านี่ก็ดีดลงสองครั้งลงสองสายพร้อมกันนะครับ สายสี่กับสายห้านะครับ เฟตเจ็ดสไลด์ไปเฟตเก้าแล้วก็กลับมา ไอ้ตรงนี้ก็อ่าเพิ่มเติมตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตรงเนี้ยอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่ะยังมือใหม่อยู่ยังไม่ค่อยถนัดการดีด pick พร้อมกับใช้นิ้วเกาเป็น hybrid picking เนี่ยก็แนะนำให้ดีดลงกวาดไปเลยสองสายก็ได้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้จะดีด pick อย่างเดียว อ่า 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 แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในท่อนอ่าคอรัสนะครับ melody อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกด Like กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนต่อๆไปของผมนะครับ แล้วก็เพื่อนคนไหนอยากจะให้ผมแนะนำในเพลงอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับอ่าแล้วถ้าเกิดว่าใครคนไหนอ่าดูคลิปแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าอยากจะเพิ่ม ทักษะการเล่นให้มากยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะครับเพื่อก้าวไปสู่ความเป็นมือกีตาร์ระดับอาชีพเนี่ยก็สามารถมาติดต่อเรียนส่วนตัวกับผมได้นะครับ กับผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ในในรายละเอียดผมก็จะแปะไว้อยู่ในรายละเอียดข้างล่างคลิปใต้คลิปไว้แล้วนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์กด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ